ได้เลยค่ะ สาธุ แล้วเดี๋ยวเรากลับเข้านั่งที่ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราว่าพร้อมกันเลยนะคะ มะยังพันเต ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา ทุติยัมปิมะยังพันเต ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา ตติยัมปิมะยังพันเต ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา
ตั้งนะโมสามจบพร้อมกันขอเชิญ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เข้าถึงไตรสรณคมพร้อมกันพุทธังสรณังคัจฉามิขอเชิญ
พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ขออภัยมีศีลแปดกี่ท่านยกมือสูงสูงกี่ท่าน มีสองสามท่านโอเคจ้ะ สำหรับพวกศีลห้าวันนี้รับเป็นศีลห้าพรหมจรรย์ไปเลยดีไหม นะเพราะฉะนั้นข้อสามก็เป็นอพรหมจริยา มันศีลห้ามันนอนที่นี่มันก็เป็นพรหมจรรย์อยู่แล้วแหละโอเคไหมนะเป็นศีลห้าพรหมจรรย์ไปเลยก็แล้วกันจ้ะแล้วก็
สาธุ สาธุเจ้าค่ะ
อ่ะเริ่มเลยจ้ะ พร้อมกันเลยจ้ะ
ปาณาติปาตา
ปาน
เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อพรหมจ
อพรัมมจ ริยา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ต่อเลยจากศีลแปดจ้ะวิกา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ นัจจคีตวาทิตะวิสุกทัสนะ มาลาคันธวิเลปนะธารณะมันดนะวิภูสนัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อุจจาสยนะมหาสยนา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปทานิอิมานิอัฏฐสิกขาปทานิสมาธิยามิสีเลนะสุขติงยันติศีลจะนำความสุขมาให้แก่พวกเรา สีเลนะโภคสัมปทาศีลจะเป็นบ่อกเกิดแห่งโภคทรัพย์สีเลนะนิพพุติงยันติศีลจะพาพวกเราไปสู่พระนิพพานคือความสงบเย็นตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุ น้อมรับเจ้าค่ะ
ว่าไง
แสดงธรรมเลยเจ้าค่ะ
เริ่มได้เลยใช่ไหม ถึงกี่โมงว่ามาดิ
เหลือ 9:30 เจ้าค่ะ
ถึง 9:30 นะเราเหลือเวลาอยู่10 นาที เอ้ยไม่ใช่20 นาที ผ่านไป10 นาที เอาตกลงนาฬิกาเรือนไหนแน่เว้ย โอเคแล้วสองด้านไม่เหมือนกัน อาตมาดูนาฬิกาอาตมาเองแล้วกันง่ายดีจ้ะอ่ะเดี๋ยวเรานั่งภาวนาแป๊บเดียวจะเชิญเลยจ้ะ จ้ะลองนั่งภาวนาแป๊บหนึ่ง ใครเคยฝึกแบบไหนแล้วจิตใจสงบเย็นก็ทำตามที่ตัวเองเคยฝึกมา ส่วนใครทำแล้วจิตมันยังไม่สงบ นิวรณ์ห้ายังรบกวนอยู่วันนี้ก็ลองมา ฝึกแบบที่พระพุทธเจ้าท่านสอนก็คือการเจริญอานาปานสติ หลักการเจริญอานาปานสติง่ายๆก็คืออุชุงกายังนั่งตั้งกายตรง อาตาปี ท่านให้มีความเพียร สัมปชาโนสติมา มีสัมปชัญญะมีสติ วิเนยยะโลเกอภิชฌาโทมนัสสัง ท่านให้ถอนความพอใจและความไม่พอใจ ในโลกออกเสีย อดีตผ่านไปแล้วไม่ต้องดึงมาขบเคี้ยว อนาคตก็ยังมาไม่ถึง ไม่ต้องดึงมากังวล แม้แต่ปัจจุบันมันก็ไม่มีอยู่จริง ชีวิตมีเพียงแค่ขณะขณะขณะเท่านั้นเอง ขณะที่หายใจเข้าไปเมื่อกี้มันกลายเป็นอดีตแล้ว ขณะที่หายใจออกเมื่อกี้มันก็เป็นอดีตไปอีกแล้วเพราะฉะนั้น จงอยู่กับความรู้สึกเป็นขณะขณะตรงนี้ดูให้ดีที่สุด หายใจเข้าลองทำใจยิ้มยิ้มหายใจออกลองทำใจยิ้มยิ้ม อย่ายุ่งกับความคิดอย่ายุ่งกับความคิด หายใจเข้ายาวใจยิ้มยิ้มสบายสบายดีมากดีมาก หายใจออกยาวใจยิ้มยิ้มสบายสบายดีมากดีมาก หายใจเข้ายาว ก็รู้อยู่ ว่าหายใจเข้ายาว หายใจออกยาวก็รู้อยู่ว่า หายใจออกยาว หายใจเข้าสั้นก็รู้อยู่ว่า หายใจเข้าสั้น หายใจออกสั้น ก็รู้อยู่ว่า หายใจออกสั้น ตกลงสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือความรู้สึกตัวความรู้สึกตัว พระพุทธเจ้าใช้คำว่านันทิราคะก็คือไม่เผลอเพลินไม่เผลอเพลินกับความคิดที่เกิดขึ้น หลักที่พระพุทธเจ้าท่านชี้แนะไว้ก็คือ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เมื่อบุคคล รู้สึกตัวอยู่ กุศลธรรมที่ยังไม่เกิดย่อมเกิด อกุศลธรรมที่เกิดขึ้นแล้วย่อมเสื่อมไป ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ความเป็นผู้รู้สึกตัว ย่อมเป็นไปเพื่อประโยชน์อันยิ่งใหญ่ เพื่อความดำรงมั่น เพื่อความไม่เสื่อมสูญ เพื่อความไม่อันตรธานแห่งพระสัทธรรม พระสัทธรรมจะไม่สูญหายไปไหนเพียงแค่พวกเรากลับมารู้สึกตัวให้เป็น รู้กายเคลื่อนไหวก็ได้ หรือรู้ใจนึกคิดก็ได้ ตอนนี้เรามารู้อยู่ที่ลมหายใจเข้าออก เพียงจุดเดียวก็ได้ หายใจเข้าใจยิ้มยิ้มหายใจออกใจยิ้มยิ้ม ดีมากอย่ายุ่งกับความคิด ขอเวลาเพียงแค่ชั่วครู่เดียวลองตั้งใจนะสักพักหนึ่งพระอาจารย์จะงดใช้เสียงนะอยู่กับลมหายใจยิ้มยิ้ม ดีมากตั้งใจครู่เดียว ลองค่อยๆสูดลมหายใจเข้า ช้าๆยาวๆลึกๆผ่อนลมหายใจออกสบายๆหายใจเข้าให้รู้สึกสบาย หายใจออกให้รู้สึกผ่อนคลายผ่อนคลายดีมาก หายใจเข้าให้รู้สึกภายในหัวปลอดโปร่ง ภายในจิตในใจปลอดโปร่ง หายใจออกให้มีแต่ความโล่งความโปร่งความเบาความสบายอยู่ภายใน การทำความสงบเย็นภายใน เพียงแค่ช้างกระดิกหู แค่ไก่กระพือปีกก็เป็นบุญเป็นกุศล บัดนี้บุญกุศลเกิดขึ้นแล้วพระพุทธเจ้าไม่ให้ขี้เหนียวบุญ เพราะฉะนั้นตั้งใจพนมมือ สังเกตนะตอนนี้ใจเริ่มมีพลังขึ้นใจเริ่มมีพลังขึ้นเราเอากายใจที่มีพลังตั้งใจแผ่เมตตานะ ขอผลบุญที่พวกเราได้บำเพ็ญแล้วนี้จงถึงแด่คุณพ่อคุณแม่ ครูบาอาจารย์ ปู่ย่าตายาย ญาติสนิทมิตรสหาย เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายตลอดจนสรรพศัตรูหมู่มารทั้งหลาย และแม้กระทั่งผู้ใดที่เราเคยโกรธ เคยเกลียด เคยอาฆาตเคยพยาบาทก็ให้แผ่เมตตาไปให้แก่เขาเหล่านั้น ขอเขาเหล่านั้นจงได้มีความสุขโดยทั่วหน้ากัน จงได้รับผลบุญที่เราได้บำเพ็ญแล้วนี้โดยทั่วกันด้วยเถิดตั้งใจว่าตามอิทังเม ยาตินังโหตุ สุขิตาโหนตุ ยาตะโย ขอเดชะตั้งจิตอุทิศผล บุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาล ถึงบิดามารดาครูอาจารย์ ทั้งวงวานญาติมิตรสนิทกัน คนเคยรักเคยชังแต่ครั้งไหน มีส่วนได้ในกุศลผลบุญฉัน ทั้งเจ้ากรรมนายเวรเทพเทวัน ขอให้ท่านได้กุศลผลนี้เถิด สาธุสาธุสาธุ อนุโมทนาบุญจ้ะ บุญเกิดแล้วพระพุทธเจ้าไม่ให้ขี้เหนียวบุญพนมมือสวยๆหันไปมองคนข้างๆยิ้มหวานๆแล้วบอกว่าแบ่งบุญกันเจ้าค่ะ หันทั่วๆแบ่งบุญกันเจ้าค่ะ อันนี้กูไม่รู้จักมึง ไม่เป็นไรนะไม่รู้จักก็แบ่งบุญกันจ้าอนุโมทนาบุญกับพวกเรา พอดีมาช่วยอบรมค่ายเก่าแล้วก็เลย
ขอประทานโทษเจ้าค่ะพระอาจารย์
ยังไม่ได้กลับเมื่อวานไป กราบสมเด็จ ที่วัดโพ วันนี้ท่านเจ้าคุณนั่นก็ไปอีกท่านก็เลยบอกว่าให้มาช่วยทำหน้าที่ ขัดตาทับสักนิดหนึ่ง ทับใหญ่มากวันนี้กลุ่มนี้เต็มขัดไหวไม่ไหวก็ไม่รู้นะ เมื่อเช้าได้พบท่านอาจารย์บุญทวีน่ารักมากสิ่งที่ท่านสอน ทำใส่เสื้อเอาไว้ ในเสื้อของพวกเราเขียนว่าไงว่าดังๆ1 2 3เงียบกริบ ลมหายใจให้ชีวิตแต่ว่าความคิดมันให้ความทุกข์เพราะฉะนั้นตัว attitude หรือตัวทัศนคติของพวกเราสำคัญถ้าไม่เปลี่ยนความคิดชีวิตก็ไม่เปลี่ยน นะพอดีเหลือเวลาอยู่ประมาณ9นาทีเดี๋ยวจะเอาให้มันได้ประโยชน์เต็มที่8นาทีตอนนี้ พระอาจารย์ทำตัวนี้แล้วก็สอนเด็กทำ เป็นไงเว้ยฮัลโหล สวยดีไหม หนอนที่มันกินแล้วนอนกินแล้วนอนกินแล้วนอนมันจะตายในวงจรหนอน แต่ถ้าหนอนบางตัวมีความรู้สึกว่าชีวิตมันไม่ใช่อยู่แค่กินแล้วนอน มันก็จะหยุดการกินแล้วก็ กระดึบกระดึบขึ้นไปบนต้นไม้แล้วชักใยหุ้มตัวเองเรียกว่าเป็น ช่วยกันมั่ง เป็นดักแด้แล้วจากดักแด้ก็ออกมาเป็นผีเสื้อคนเราก็เหมือนกันกินนอนเสพกามกลัวภัยสี่อย่างนี้คนกับสัตว์มีเสมอกัน กินแล้วนอนกินแล้วนอน มันก็ตายในวงจรคนแต่คนบางคนมีความรู้สึกว่าชีวิตมันไม่ใช่แค่นี้มันต้องมีอะไรที่ดีกว่านี้เขาก็เลย จะบอกหยุดกินก็ไม่เชิงหรอกแต่ว่าเริ่มที่จะกระดึบกระดึบมาอยู่นิ่งๆแล้วก็ ถักใยห่อหุ้มตัวเองเป็นดักแด้ เนี่ยตอนนี้ตัวขาวๆหัวดำๆเหมือนกันหมดเลยนะมันเป็นดักแด้อยู่เข้าใจใช่ไหม มาเป็นดักแด้อาจจะวันหนึ่งกับคืนหนึ่งแล้วจากดักแด้ก็จะออกไปเป็นผีเสื้อ <laughs> ของคนกินแล้วนอนจะตายในวงจรคนแต่ถ้ามีความรู้สึกว่ามันไม่น่าจะมีแค่นี้มันต้องมีมากกว่านี้ก็เลย หันมาศึกษาเรื่องของจิตใจมาทำภาวนามาถือศีล5ศีล8เพื่อที่จะทำคนให้เป็นมนุษย์ขึ้นมา ฮัลโหลยังอยู่ไหมเนี่ย จะเช็คสายเป็นระยะระยะจ้ะ คำว่ามนุษย์มาจากมนะบวกอุสยะมนะมโนแปลว่าใจอุสยะแปลว่าสูงมนุษย์ก็คือผู้มีใจสูงสูงจากอารมณ์ที่มากระทบ คนบางคนเกิดมาเป็นคนแล้วก็ตายแค่คนส่วนคนบางคนมีความรู้สึกว่ามันต้องดีกว่านี้ก็จะเริ่มมาทำตัวเองให้เป็นมนุษย์ก็คือมีใจสูงสูงจากอารมณ์ ใครแหย่ให้โกรธก็ไม่โกรธแหย่ให้เกลียดก็ไม่เกลียดแหย่ให้ฟุ้งซ่านก็ไม่ฟุ้งซ่านอันนี้เป็นมนุษย์ แต่ถ้าคนเนี่ยคนธรรมดาใครแหย่ให้โกรธเป็นไง แหย่ให้ฟุ้งซ่านก็ ฟุ้งซ่านแต่ถ้าต่ำกว่าคนไม่ต้องมีใครไปแหย่มันมันฟุ้งได้ด้วยตัวของมันเอง โชคดีว่าคนประเภทนั้นไม่มีแถวนี้เลยสาธุ ที่มีมันก็จะเปลี่ยนนิสัยสาธุมันด้วย อยู่ดีๆก็เซ็งอยู่ดีๆก็เบื่ออยู่ดีๆก็ฟุ้งซ่านอันนี้มันต่ำกว่าคนลงไปแล้วเข้าใจใช่ไหม หงุดหงิดง่าย ฟุ้งก็ไม่รู้ว่าตัวเองฟุ้งเครียดก็ไม่รู้ว่าตัวเองเครียด ตกลงน่าสงสารไอ้คนคนนั้นหรือน่าสงสารคนที่อยู่กับคนคนนั้น น่าสงสารคนที่อยู่กับคนคนนั้น ตอนนี้รู้สึกสงสารคนที่อยู่กับเราบ้างหรือยัง โยมสงสารตัวเองค่ะมันเลยค่ะมันเลยจะเป็นตัวฟุ้งซ่าน นะ ก็ฝากนิดเดียว เดี๋ยว มีเรื่องสำคัญเขาบอกว่า อาจารย์ เวลาฟังพระเทศน์แล้วมันไม่เข้าไปในใจอ่ะ ช่วยทำให้มันเข้าไปในใจหน่อยได้ไหม ฟังแล้วก็ลืมฟังแล้วก็ลืม พวกเราก็ฟังธรรมมาเยอะใช่ไหม แล้วก็ลืมหมดใช่ไหม ของวัดเอากลับไปบ้านไม่ได้เดี๋ยวบาปก็เลยคืนหมดเลยจ้ะ พระให้เท่าไหร่ก็คืนไว้ที่นั่นเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ ใครอยากจะฟังแล้วให้มันเข้าไปในใจมั่งไหนยกมือให้ดูหน่อย โอเคถ้างั้นเดี๋ยว วันนี้ต้องทำให้มันเข้าไปในใจให้ได้อ่ะ นี่ ถ้าพระอาจารย์เป็นอะไรมรณภาพไปเนี่ยแล้วตำรวจมาค้นย่ามเขาจะงงมากเลย <laughs> มันมีอะไรเยอะแยะไปหมดเลยจ้ะตรงนี้ มีใครช่วยเป่าลูกโป่งให้นิดนึง3 ลูกอ่ะ ใครได้ นิดนิดนิดปล่อยลูกโป่งนะช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยไหวนะ จ้ะอ่ะ ใครไหวอ่ะมาเป่าให้หน่อย จ้ะ เป่าพอประมาณเดี๋ยวจะบอกให้จ้ะเป่าพอประมาณเลยจ้ะ เป่าไปอีกเป่าไปอีกเป่าอีกสองลมอีกสองลม อีกสองลมไม่แตกหรอกเป่าไปเรื่อยๆเป่าไปเรื่อยๆ เป่าไปก่อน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  อีกลมจ้ะโอเคมาเอายางรัดเลยจ้ะ ตรงนี้อีกนิดหนึ่งจ้ะ ได้เอายางรัดเลยจ้ะ โยมผู้ชายอีกสักสามสองสามลมสามลมอีกสามลม ฮะอ่ะ รัดแน่นๆหน่อยนะ จ้ะอีกสักลมหนึ่งอีกสักลมหนึ่งเดี๋ยว อ่ะมาวางเลยจ้ะมาวางเลย ได้เลยจ้ะขอบใจมากขอบใจมาก โอเคได้อยู่อ่ะยางรัดเลยจ้ะ อ่ะวางเลยจ้ะ โยมอาจจะงงไว้ให้ทำอะไรไม่เข้าใจ อ่ะนิดเดียวจ้ะ พร้อมยัง พร้อมยัง พร้อมแล้วว่าตามใจเหมือนลูกโป่ง อารมณ์เหมือนลมที่เป่าเข้าไปในลูกโป่ง แต่อารมณ์บางอารมณ์มันเปรียบเสมือน เข็ม เข้าไปในใจไหม ปุ้งเมื่อกี้เนี่ยเข้าไหม ใครรู้สึกตกใจบ้างยกมือสูงๆโอเคขอขมาอย่าให้เป็นบาปเป็นกรรม ความรู้สึกตกใจเมื่อกี้เราเชิญมันเข้าไปในใจหรือมันเข้าไปเอง มันเข้าไปเอง มันขออนุญาตเราไหมก่อนจะเข้าไปในใจ มันไม่ได้ขอเลยจ้ะมันนึกจะเข้ามันก็เข้าเฉยเลยจะปะปุ้งปั๊บ ก็เนี่ยอยากบอกว่าเทศแล้วมันไม่เข้าไปในใจเนี่ย วันนี้ก็เลยทำให้มันเข้าไปในใจ ตอนนี้ความรู้สึกตกใจเบาลงหรือยัง เบาลงแล้วความรู้สึกตกใจหายไปหรือยังหายแล้วคำถามก็คือความรู้สึกตกใจก่อนที่มันจะจากเราไปเนี่ยมันลาเราไหม ตกลงไปก็ไม่ลามาก็ไม่ไหว้คำถามคือเจ้าความรู้สึกตกใจมันมีมารยาทไหม ในเมื่อมันไม่มีมารยาทควรจะคบกับมันต่อไหม แล้วคิดว่ามันจะคบกับเราต่อไหม คบมันคบแน่เราอะไม่คบมันแต่มันจะคบเราเพราะมันถือว่า กายนี้ใจนี้เป็นของมัน มันจะมาเมื่อไหร่ก็ได้มันจะไปเมื่อไหร่ก็ได้เรามีสิทธิ์แค่เป็นกิ๊กของมันแค่นั้นเองกุญแจบ้านเนี่ยอยู่กับมันเข้าใจใช่ไหม รั้วก็ไม่มีกุญแจบ้านเราก็ไม่มีกุญแจห้องนอนเราก็ยังไม่มีเลยพอปุ้งปั๊บเข้าไปตุบตับตุบตับตุบตับอยู่ในใจ โอเคเอาใหม่ กายเหมือนลูกโป่ง อารมณ์เหมือนลมที่เป่าเข้าไปในลูกโป่ง แต่อารมณ์บางอารมณ์เปรียบเสมือนเข็ม เมื่อเข็มเจอกับลูกโป่งก็ ฮัลโหล ไม่แตกได้ไหม มันไม่จำเป็นต้องแตกทุกครั้งไม่จำเป็นต้องแตกทุกครั้งแตกก็ได้ ไม่แตกเอาหมดเวลาแล้วเอาแค่นี้ไหม อีกต่ออีกนิดหนึ่งนะ ตกลงว่ามันไม่จำเป็นต้องแตกทุกครั้ง ไม่แตกก็ได้หรือว่า แตกก็ได้โอ้โหตกใจไปถึงข้างหลังนู้นเว้ย ใครรู้สึกตกใจอีกแล้วยกมือดิ เที่ยวนี้เบากว่าเมื่อกี้นิดหนึ่งไหม เบากว่าเบากว่าแต่ก็ยังตกใจอยู่ ความรู้สึกตกใจเป็นคนละตัวกันนะตัวแรกไปแล้ว แต่เมื่อกี้เป็นตัวที่สองที่มันเข้ามาใหม่ มันเข้ามาใหม่ มันขออนุญาตเราไหมก่อนจะเข้าไปในใจ ครั้งแรกก็ไม่ขอครั้งนี้มันก็ยังไม่ยอมขออยู่ดีแหละ ตอนนี้ความรู้สึกตกใจไปหรือยัง ไปแล้ว ก่อนไปมันลาเราไหม ตกลงไปก็ มาก็ เจ้าความรู้สึกตกใจมีมารยาทไหม ในเมื่อมันไม่มีมารยาทเราควรจะคบกับมันต่อไหม ไม่ควรแล้วคิดว่ามันจะคบกับเราต่อไหม เพราะมันถือว่ากายนี้ใจนี้ เป็นของมัน เป็นของมัน น่ากลัวมากเกิดมาชาติหนึ่งควบคุมกายตัวเองไม่ได้ควบคุมใจตัวเองไม่ได้ ถึงเวลาจะฟุ้งก็ฟุ้งถึงเวลาจะหงุดหงิดก็หงุดหงิดถึงเวลาจะเบื่อก็เบื่อถึงเวลาเซ็งก็เซ็ง ฟังให้ดีตรงนี้สำคัญ จิตใจเนี่ยมันจะเป็นทาสที่ซื่อสัตย์ แต่มันจะเป็นนายที่เหี้ยมโหด ถ้าเราคุมมันได้มันรับใช้เรา ตลอดชีวิต แต่ถ้าเราคุมมันไม่ได้มันทำร้ายเราตลอดชีวิตตกลงอยากให้จิตรับใช้เราหรือทำร้ายเรา ถ้าอยากให้เขารับใช้เราต้องทำไง ต้องคุมเขาให้ได้วิธีการคุมง่ายๆเลย ยังเหลืออีกลูกหนึ่ง แตกแน่ดังด้วย ดังด้วยใหญ่กว่าลูกอื่น แต่พวกเราจะไม่ตกใจ ฮัลโหลยังอยู่ใช่ไหม เที่ยวนี้จะไม่ตกใจวิธีการก็คือเดี๋ยวนับ1 ถึง 3พวกเราช่วยพูดคำว่าแตกดังโพละพร้อมๆกัน พร้อมหรือยัง1 2 3แตกดังโพละ ตกใจไหม ทำไมจึงไม่ตกใจเพราะอะไร ไม่ใช่รู้นะไม่ใช่รู้ เพราะเราเตรียมใจ เที่ยวนี้เป็นการเตรียมใจอาจารย์บอกว่าแตกด้วยดังด้วยแต่เราจะไม่ตกใจ เพราะฉะนั้นจิตที่ฝึกดีแล้วนำสุขมาให้พนมมือวันนี้เอาคำพระพุทธเจ้าออกจากปาก หันไปมองหน้าเพื่อนเพื่อนจ๋า บอกให้มองเพื่อนมาจ้องอาตมาอยู่ไว้เฮ้ย เพื่อนจ๋า ฟังให้ดีนะ พระพุทธเจ้าตรัสว่า จิตตังทันตังสุขาวหัง จิตที่ฝึกดีแล้วนำสุขมาให้ A well-trained mind brings happiness โอ้ยเก่งภาษาอังกฤษทุกคนเลยว่าสาธุดังๆด้วย จ้ะเพราะฉะนั้นจิตที่ฝึกดีแล้วนำสุขมาให้สุขอื่นเหนือความสงบทางจิตไม่มีวัตถุข้าวของเงินทองมันให้เราได้แค่ความสะดวกทางกายเท่านั้นแต่จิตที่ฝึกดีแล้วจะนำความสุขมาให้แล้วทำไงอ่ะฝึกจิตฝึกไงก็อย่างที่ท่านอาจารย์ทวีท่านจะมาสอนเรานี่แหละจะขอเจริญพร เกินเวลาไป5 นาทีขอโทษด้วย นะไม่อ่ะสองอันนี้มันตรงกัน ตรงกับของอาตมาด้วยจ้ะ ก็
ต้องกราบถวายพระคุณพระอาจารย์มากเลยค่ะที่ให้คำแนะนำกับพวกเราในวันนี้นะคะขอเชิญทุกท่านนั่งเรียงตัวในท่าเทพบุตรท่าเทพธิดานะคะเพื่อที่จะพร้อมกราบพระอาจารย์ใน
เฮ้ยเดี๋ยว ยังไม่จบไว้เมื่อกี้เนี่ยขบวนการลูกโป่งอีกนิดหนึ่งได้ไหม เมื่อกี้ตอนเจาะแล้วมันแตกเนี่ยตกใจไหม แล้วความรู้สึกตกใจยังอยู่หรือไปแล้ว ไปแล้วพอพูดแบบนี้มันกลับมาอีกไหมไม่กลับ แต่เจาะแล้วมันไม่แตกเนี่ยแปลกใจมีไหม แปลกใจ แล้วเมื่อกี้นี้ก็หายไปแล้วแต่พอพูดปั๊บกลับมาใหม่ไหม ทำไมมันไม่แตก แล้วทำไมมันไม่แตก ความรู้สึกแปลกใจยังอยู่หรือไปแล้ว แล้วเมื่อไหร่มันจะไป จนกว่าจะได้รับคำตอบถ้ากูไม่ได้รับคำตอบกูไม่ไป แล้วกูก็ไม่ตอบเจริญพร